นี่ค่ะ เป็นจุ่มเป็นจุ่มอยู่เนี่ย เอาไปทีละจุ่มเฮา มันขาสั้น แต่หางอ่อน ก็เลยนะสิคอยเฮ็ดเอา เอาไปลวก ว่าแล้วว่าคุณนายเราก้มๆเงยๆแล้วเราสิวิน แต่บ่อยากถิ่มเราไปไกล เราเลยว่าเก็บอยู่หั่นค่อยไปลงไปนั่งเล่นอยู่ในรถก่อนว่าซั่น เอาไปทีละหน้า